และวันนี้ฮะท่านผู้ชมครับ
อา
หลังจากที่เราไป Intel กับ AMD วันนี้เรากลับมา CPU ที่เป็น Intel กับ Intel
ครับ
และหลายๆคนเนี่ยลังเลว่าจะอัปเกรดดีหรือเปล่า
อืม
ระหว่างตัวที่ว่ากันว่าไม่ได้แรงที่สุด แต่ว่าเป็นตัวที่ขายดีที่สุด คุ้มราคาสุดอย่าง i5 120F
ตัวเดิม
ตัวเดิม มาเจอกับคุณคิวครับ
ครับ
CPU i5 ที่หลายๆคนนั้นอยากได้เหลือเกินเพราะมันมี
โอ้เหรอครับผม
e-core ฮะ
อา
นี่คือ i5 13400F ว่ะคิว
ว่าอยาก
อันนี้คือ 13 400F สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคืออะไรครับ Gigahertz
อา
แล้วก็ e-core โดยที่ทุกอย่างเหมือนกันหมด
ครับผม
ยกเว้น heatsink ที่ i5 13400F นั้นไม่สามารถใช้
อืม
heatsink เดิมได้เลย
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็น sink แต่ง ID Cooling SE 214 XT Plus ตัวนี้
ครับ
แล้วก็การ์ดจอโอ้โหตัวเดิม
อีกแล้วนะครับ
4060 เหมือนเดิม
ใช่
RTX 4060 เหมือนเดิม
ครับผม
อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะละ เราเจอบ่อยละ
อืม
คิดอะไรไม่ออกให้บอก 4060 ครับ Motherboard ตัวเดียวกัน
ครับผม
คือ MSI Pro B760 MP DDR4 อันนี้วันนี้แค่
ครับ
RAM DDR4 ก็พอนะครับ
อืมโทษที
วันนี้แรม32 ครับ วันนี้แรม32 ทั้งคู่ครับแม่
ให้มันเพียงพอกันไป
ให้มันเพียงพอกันให้มันซัดๆเป็นมันกันไป
ใช่ครับ
Power Supply 600 วัตต์ 80 พัทไว้เหมือนเดิม Aero Cool อยู่แต่
ครับผม
Power 600 วัตต์ อันนี้เพียงพอ สังเกตเดี๋ยวดู Full Load ได้นะครับ
อาได้
และ Storage วันนี้ 500 กิกคุณคิว
นี่
500 กิกอัพให้หมดแล้ว
ครับ
ดังนั้นวันนี้คือเต็มเลยนะ จัดเต็มเลยนะคือ ถ้าคุณเลือก i5 12 400F กับ Mainboard Pro B760 MSI เนี่ย บนการ์ดจอ 4060 นะครับ
ครับ
แรม 32 กิกนะครับ Storage 500 แล้ววันนี้เนี่ยราคานี่คือพร้อมเลย
อืม
21,000ว่ะคิวราคาดีมาก
21,000 490 นะครับผม
แล้วแต่ว่าถ้าคุณต้องการอัปเกรด 2 อย่างคือ 1 เปลี่ยน CPU เป็น i5 430F เพิ่ม sink ต้องเพิ่มนะ
ควร
ควรเพิ่ม
ครับผม
24 XT Plus
อา
24,000ว่ะ
เพิ่มมา3,000
เพิ่มมา 3,000 อ่ะ
นะ Black Myth ครับ
Black Myth ครับ Full HD ครับ DL Balance Frame Gen ปรับสุดหมดเลย
ครับ
Ray Tracing Very High ภาพ
Cinematic
Cinematic
ครับ
Frame Rate เราต้องดูว่ามันมีความนิ่งกว่า สุดท้ายแล้ว Black Myth เนี่ยอาจจะเจอแค่ CPU usage ที่ต่ำกว่าแต่ถ้าเจอเกมไหนที่กิน
ครับผม
CPU เยอะก็ไม่แน่
ใช่ครับ
64 63 โอ้วันนี้ i5 โดน
โอ๊ย i5 อันนี้
72 โดน
ครับผม
แต่โดยรวมแล้ว 64 พื้นฐานอยู่แล้วนะ
ใช่ครับครับ
อาจจะเราดูตรงนี้ก่อน
อา
Full HD
Full HD
Ultra
Ultra ครับ
DL Balance Frame Gen
เดี๋ยว balance frame 7
โอเคป่ะ
โอเค นะครับ
แล้วเนี่ย อันเนี้ยขนาดเป็นกินไฟเยอะกว่า แต่ใช้
อืม
sink แต่งนะ
ครับ
เย็นชิบหาย
เย็นเย็นจริงเย็นจริง
โอ้ ก็แพงกว่าก็ต้องดีกว่า แต่คำถามคือแพงคุ้มมากกว่าเงิน
ครับ
3,000 หรือเปล่า เพราะ
อา
3,000 แม่งก็เยอะนะ
เยอะ
3,000 นี่จอหนึ่งนะไอคิว
ครับ Storage ได้เป็นเทนะ
ใช่
นะครับผม
สุดท้ายผมเองก็อย่างที่ผมบอกผมมีหน้าที่มาวิจัยให้ทุกคนได้ดู
ครับ
มีผลให้ทุกคนได้ดูสุดท้ายดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้
โอ้ อานี่ไง
แรงกว่า2เฟรม
2
RD2 ไหมนะครับ RD2 ก่อนแล้วกันนะครับ
P2 เลยครับ
Full HD
อาโอเค
Texture Ultra จะเป็น High DL เป็น
ครับผม
Off ลังดิบไป แล้วแต่งบนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ลองเปิดใจดูแล้วมองตามความเป็นจริงดู ถูกต้องไหม คุณจ่ายแพงกว่าเว้ย คุณจ่าย heatsink เพื่อความเย็น
ถูกครับ เย็น
คุณต้องได้รับความเย็น
ความเย็นที่มากกว่า sink เดิมอยู่แล้ว
ปกติ
ครับ เออ
110 กับ 112 อันนี้ก็
เออ
variant ไป Valo เหรอ Valo เนี่ยนะ ผมมองว่าถ้าจะเอา e-core มาช่วย Valo เนี่ย ไปเอา AMD ดีกว่าโอ้โหไอคิวแทบจะเรียกว่า
อุ้ย ครับผม
ยังไงฮะ สูสีหรือเปล่าฮะ ดีกว่านิดนึงอะผมให้ดีกว่านิดนึงป่ะ
เป็นไปได้ครับ เพราะเขามี 600 ด้วยนะครับผมพี่เปานะ
อ๋อ เอาแบบ test แบบอย่างนี้กันเลยเนาะเพราะว่าเรา
ครับผม
test diff ไง มันได้เล่นทั้งคู่อยู่แล้ว ต่างอยู่นะ
อุ๊ย 560 กับ 670 นะครับ
ต่างอยู่นะ usage น้อยกว่านะ
อืม
frame rate สูงกว่านะในที่ที่เดียวกันนะครับ อ่ะ FiveM ครับคิว อ่ะ Full HD on X2 ปรับ very high อันนี้ก็ไม่รู้นะ อันนี้พูดไม่ได้ อันนี้คือต้องแล้วแต่ใน
อา
คือผมจะให้มันจะใส่ CPU 2 ตัวไปในเครื่องเดียวกันก็ไม่ได้นะครับ ใช่ครับ
<chuckles> จริงๆนะครับ
ทำได้แค่นี้แหละครับทำให้แค่สเปคเหมือนกันที่สุด แล้วก็ test ให้สภาวะที่มันใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ แต่กินแรมเนี่ยนะ
130
FiveM นะ
จะกินไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ถ้าเชื่อผมนะ อัพโอ้โหคิว
<chuckles> 36 ดีกว่า เอ๊ย 32 ดีกว่า
frame rate 43 F ชนะโอ้โหชนะแบบเป็น 10 เฟรมเลยว่ะ
ว้าย
นี่การ์ดจอแค่ 4060 นะ
ครับ ต่างแค่ CPU นะ
มันต่างอยู่แล้วเว้ยคิว แต่ว่าวันนี้ที่ดูต่างสามารถว่ามัน
อืม
heatsink ด้วยอะไรด้วยไง
ครับ
เห็นปะต่างปะก็ต่าง อันนี้คือในโอ้ย
เยอะๆ
ในมุมเดียวกันตรงนี้นะ
ครับ
ต่อไปเลย Spider-Man Miles Morales ครับ
ครับ อืม
Full HD Dear Balance Frame Gen ครับ
ครับผม ไม่ ใช่
Ray Tracing Very High ปรับสุด Very High ครับ โอ้ยเฟรมผมว่า usage ต่ำลง เนี่ยมันเวลามัน test มันต้องเจอเกมหนักๆนี้เว้ย คือมันต้องเจอเกมที่มันกิน CPU เว้ยดูเห็นปะเห็นปะเห็น frame time ปะ
เห็นกราฟจะชัดเจนนะครับ
เออเห็นปะว่าตรงนี้มันดีกว่านะ 73 มันดีสังเกต usage ก็ได้ Cyberpunk 2.77 ครับ
อันนี้คำคมเปล่านี่
Full HD ครับ Cyberpunk Full HD ครับ
ครับ อา
Dear Balance Frame Gen เปิด Path Tracing ปรับสุดครับ อันนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่
CPU usage
CPU usage ต่ำกว่า
แต่หลังๆมานี้เขาไม่ค่อยกิน CPU เท่าไรนะเกมนี้
มันต้อง test real world เดี๋ยวกูจะพาไป
อืม
test real world แต่ว่ามันคนละฉากกันเลยดิใช่
เล่นจริง ครับผม
80 เฟรมกับ 79.77 แต่ว่าอยากให้เห็นตอน
79 เฟรม โอเคเราจะ
real world จัง
ครับผม
นะครับ สังเกตไหมว่าเอาลองวิ่งก็ได้ frame rate เนี่ยลองมาเดี๋ยวนี้ เห็นปะว่ามันนิ่งกว่าเยอะ ไม่เห็น usage CPU ปะเห็น frame rate ปะ
โอ้โฮ 60 70 ก็มี
เห็นปะเห็นปะ
ครับผม
เนี่ยลองในฉากเดียวกันเลยนะ
เออ ครับผม
อันนี้ฉากเดียวกันนะ
อืม
เห็นปะคือ frame time ต่างกันละ โอเค แล้ว part one ครับ
ครับ
Display เป็น Full HD ครับ FSR Balance Frame Gen ครับ กราฟิกเป็น High ครับ Continue ครับ เฟรมเนี่ย เห็นปะเห็น frame time ปะเห็นปะเห็น frame time ปะอันนี้คือฉากเดียวกันนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
นี่แหละครับ
ลองขยับไหม
ความสบายมันต่างกัน
เห็นปะพอนึกภาพออกปะที่จริงแล้วผมมองว่า i5 72 มันเล่นได้เว้ยแต่แค่วันเนี้ยที่72
อืม
มันดูแย่ เพราะเอามาเทียบกับ
ใช่ แค่นั้นแหละ
73 PUBG ไหม
PUBG
PUBG ดีกว่า Full HD แบบ
ใช่
low ครับ
Full HD Low
โอเคครับ อะไรวะเนี่ยคิวโอ้ยเฮีย frame rate เยอะจัดเลย
จริงครับ โอ้โดนนะเนี่ย
นะครับ
เอ๊ะ บางจังหวะก็เท่า อ้าว เดี๋ยวนะ <chuckles> ไปเครียด
คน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 
โอ๊ยโอ๊ย เขายิงแล้ว โอ๊ย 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 แป๊บนึง
คิวมึงไม่ skill จุกเลยว่ะ
แป๊บนึง ผมโดน
ไอ้เหี้ยมึงเข้าไปนี่ดิเข้าไปหาอาวุธดิ
ทำไมผมโดนคนเดียว
เข้าไปใส่มันดิโอ้โหกูไม่มีของเลยว่ะไอคิว
อืม
ต่อไปอะไรวะ
ต่อไปมาเวลไหมฮะ
Marvel Rival ครับ เฮ้ย มาดูดิ โอ้โหคิวโหดูดิ โอ้โห ครั้งนี้รู้สึกว่า
โอ้
โอ้ยโอ้ย ขอโทษครับ โอ้โห แรมกิน21ผมเพิ่งรู้ Marvel Rival กินแรมมา
เฮ้ย เออ
โอ้ย
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ยมันกินแรมเยอะจัง
ได้เห็นนะเนี่ย
ได้เห็นเป็นบุญตาเนี่ย โอ้โห Marvel Rival ควรเป็นแรม32คุณคิวครับ
ใช่ครับ
โอเคไป Delta Force
นะเดี๋ยวฟอร์สเฮ้ยดีอนิเมะแล้วก็ดีอัลบาลานเนาะอยู่ดี
เฟรมพอๆกัน usage น้อยกว่า โอ้โหขอโทษนะครับ
ยังไงฮะ
ขอให้อุทานครับ
ยังไงฮะ
Delta Force กินแรมชิบหายเลยครับ
โอ้
กิน 18 ครับ
ครับผม
กูบอกเลยฮะนี้ เฟรมแข็งโป๊ก
เออ เกมใหม่ๆกินแรม
โอ้ยมันกินแรมจังโอ้เกมฟรียังกินแรมฮะเขาว่าโอ้โห
ชิบหายไว้ป่วง <laughs> ครับ
พระเจ้า อะไรวะ ต่อไปอะไรเอานิกิก็ได้
ครับ
อ่ะ Ultra Ray Tracing on นะ
Ultra Racing On นะครับอุ้ยเฟรมน้อยกว่า
โอเค โอ้ยเฟรมดีกว่านะ
13 F ดีกว่าครับ
โอ้ยกิน โอ้ยกินนิกิยังกินแรมอ่ะ โอ้ยคุณรั่ว
<laughs>
โอ้โห
เฮ้ยเกมสมัยใหม่กินแรมเยอะจริง
โอ้ยนิกิยังชนะ โอ้โห นิกิ
กินแรมยี่เอ้ยของผมกิน
กินแรม 19ว่ะเฮ้ย นิกิโอ้ยกินแรมครับท่านผู้ชมครับ
เยอะมาก
Warhammer ครับ
ไวเมอร์ครับ
Warhammer ฮะ Full HD Balance เดีย balance frame gen ปรับ Ultra โอ้ยคิวลองเล่นดูดิ
ไม่ดีครับ balance ปรับ
กินแรม 18ครับ
ครับผม
usage ต่ำกว่าแน่นอนครับ frame rate นิ่งนิ่งกว่าหรือเปล่าครับคุณคิวฮะ
นิ่งกว่าครับมุดอีกแล้ว
เนี่ยผมอยู่กับน้องเนี่ยสองคนเนี่ยเห็นไหมด่านเดียวกันอะไรเดียวกันเนี่ย
ครับ
ก็ต้องลองดูแล้วกันว่ามันต่างหรือเปล่า กินแรม18เออเฮ้ยคิวน่าคิดนะแรมสูงกว่านะ
ครับแต่ frame rate อะ12 400 F สู้ไม่ได้นะครับ
The Stalker 2 ป่ะ
ครับผมFull HD ครับ
ปรับ high
ปรับ high
เดีย balance frame gen โอ้โห
โอ้
Stalker 2คุณคิว กินแรมชิบหาย
จริงเออผมทำไมผมกินเยอะจัง
อุ้ย
<laughs> นะ
CPU usage ต่ำกว่าตลอดนะคิวหมายความว่า
ใช่ครับ
ถ้า CPU usage i5 ต่ำกว่าตลอด นอกจากว่าคุณจะรู้สึกสบายใจแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ร้อนแล้วก็มันจะมีพื้นที่ให้คุณทำงานได้อีกเยอะ
อืม ครับ
และแม่งนิ่งกว่านะ PoE
ครับผมจริงๆเฮิร์ตเท่าไหร่ก็ใช้ได้หมดเลยครับ
มันก็ได้หมดแล้วครับ ใช้ได้หมดแล้วครับอ่ะ
PoE 2 ครับ
PoE Full HD พลังดิบครับ ปรับ high
ลองหายเหมือนเดิม
โอเคเหมือนเดิม
อุ้ย frame rate แพ้
frame rate เหรอ โอ้เฮียขนาด PoE กินแรมเกินไอคิว
16ไปแล้ว
นะครับไม่รู้ใกล้ๆกัน แต่กินแรมเยอะทั้งคู่ฮะที่เหลือเชื่อนะที่ PoE แม่งถูกให้ยกย่องว่าดีกว่า Diablo 4ฮะ
อ๋อ
โอ๊ยเป็นจริงเหรอวะ
อีน่าโจนครับ
ไปปรับ Full HD ปรับ low ไหมเหรอ
ว่าดีปรับโล
เออ
ต่างหากนะ
เฮ้ย frame rate i5 300ดีกว่าเยอะ ใช้คำว่านิ่งกว่า คงที่กว่า 170 เฟรม 174 เฟรมตรงนี้
กับ160
เออ
เออนะครับต่างกันอยู่นะ
ประมาณนั้นก็ชนะอยู่นะคิวนะ
ในเกมเลือกอัพ
อ่ะ
การ์ด
Full HD 20 chunk นะ
ครับเหมือนเดิมปรับเชดเปิด shader อยู่นะครับ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ ทำไมของผมไม่ถึง100อ่ะ
มึงดู CPU กูวิ่งดิ CPU วิ่ง 17เลยมึง 60 70% อุ้ย อุ้ย i5 ชนะขาดหรือเปล่า
อ้าว <laughs> Minecraft
อ๋อมันไม่วิ่งเลยอ่ะ
Minecraft นี่ลำบากอยู่นะ ถ้าเทียบกับ 13 เนี่ยนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าไม่เทียบก็เล่นได้นะ ถ้าเทียบก็เหนื่อยหน่อย เนี่ย
โอ้ยคิว
โอ้โหเขานิ่ง ๆ เลยเนาะ
คือ Minecraft เป็นอะไรที่นิ่งจัดเลยสำหรับ i5 73 นะมาดู frame time
<laughs>
มาดู frame time อีกคิวดู frame rate โอ้โห แต่โดยรวมที่ผมสังเกตได้จากการไลฟ์ครั้งนี้ผมรู้สึกว่านี่แค่การ์ดจอ 4060 นะ
ครับผม
ผมมองว่า CPU ตัวไหนก็ได้แต่ถ้าเป็น
อืม
13 จะดีมาก สังเกตว่า frame time นิ่งกว่า
นิ่งกว่า
frame rate บางเกมเยอะกว่า CPU usage ต่ำกว่า
ครับ
มีพื้นที่ทำให้หายใจหายคอได้เยอะกว่า สิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดไปในข้อดีของ 13 ที่ผมพูดในข้อดีของ 13 ที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยครับ ดีอย่างนั้นดีอย่างนั้นดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ มันมีมูลค่าถึง 3,000 บาท เพิ่มไม่เพิ่มอยู่ที่ตัวคุณเอง เพราะ 3,000 ของคนเราไม่เท่ากัน
ครับ
ตามนี้ครับจาก iHAVECPU ใครสงสัยหน่อยก็กลับไปลองย้อนดูผมมองว่าผมพูดไปครบแล้ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ